ใครตั้งนาฬิกา
นาฬิ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วย
ทำไมอะมันจะมาเป๊ะเลยปะ
โหมาคุมพฤติกรรม Jimin นะ สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกัน
สวัสดีค่ะ จะมา react เพลง
วาย
ไว้
Vibe ของแทยัง feat กับจิมิน BTS
ของแทยังกับจีมิน ใช่
ซึ่งเราเป็นอะไรอาร์มี่เรามาดู Jimin ค่ะ
ใช่ เรามาดู Jimin นั่นเอง
อ๋อแรงมาก
แต่ว่าไม่เราเราเราสนับสนุนทั้งสองคนเนาะเออ
ใช่พี่แทยังก็น่ารัก
แล้วเราก็ไม่ได้มาแค่นี้ด้วย เพราะเรามี
มี
แขกรับ
เราเรามี
กองทัพ
เชิญ
กองทัพแขกรับเชิญ ข้างหลัง
ข้างหลัง
ขอเชิญค่ะ
เอาเลยไหม
ขอเชิญ
ขอเชิญเลย
ขอเชิญขอเชิญกำลังใจ
อ่า
เสียงห้องต่อมตรงห้องต่อม
ขอลิฟต์
นี่
ห้าสิบเก้าแล้วห้าสิบเก้าแล้ว
ห้าสิบเก้าแล้วห้าสิบเก้าแล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยวมา react พร้อมกัน
อีกหนึ่งนาที
เดี๋ยวมา react พร้อมกัน
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาที ใครตั้งนาฬิกา
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วย
ทำไมอะมันจะมาเป๊ะเลยปะ
เป๊ะปะ
ตอนแรกอะเห็นอันนี้นึกว่ามึงไลฟ์สดกูตกใจมาก
เปิดจอใหญ่เลยเออกูนึกว่ามึงไลฟ์สด เปิดไม่ได้
มึงเปิดจอเต็มดิ
มันเปิดไม่ได้
หา
ฮะโอ๊ย
อ๋อ
โลเทคโนโลยี
ไม่เข้ากันนะ
มาแล้ว มาแล้วเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วไม่ไม่ลงใช่เหรอมันต้องอยู่ตรงนี้เออ
ไม่มีอยู่นี้โอ๊ยกูทำไม่เป็น สามสองหนึ่งกดเนี่ยกูกดแล้วอันนี้กดแล้ว
กูกดแล้วกูกดไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปนับเอา โอเค
แถวนี้แหละ ไหนเราไม่มาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปรอดีกว่า
มาแล้วเดี๋ยวมันจะมีนับถอยหลังหัวมากเลยอะ
นี่คือเพลงอะไรนะ
นี่คือเพลงอะไร
ไว้ไว้ไว้นี่คือเพลงอะไร
วาย
ไม่ใช่ยูทูบพรีเมียมเล่าไม่ใช่ยูทูบพรีเมียมเล่าใครมีคะใครมี
โอ้ยเป็นสิว
ก็เปิดสิ ใครมีก็เปิดสิให้พี่เอิร์มาล่ะ
เป็นสิวนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อนับนับนับยังนับอยู่นับอยู่
กูอินเสิร์ต
นับอีกนานไหมอ่ะ
ใจเย็นดิวะ
ยี่หกยี่ห้ายี่ห้า
อันนี้อะไรอ่ะ
ยี่สิบสี่นับนับถอยหลังนับถอยหลัง
อุ้ยนับเท่มากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนโดนแฮ็กอ่ะ
แม้แต่นับเลขก็นับแบบ
กูจะโดนเทแล้ว โอ้
นับเก๋
เป็นวายมึง ไวายแบบไหนไวายแบบไวายเลยใช่ไหม
Y
ใช่
V I
โหยหล่อมาก
VIB
มีตุมีคำ
ยังยัง
ยัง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 
ยัง
ยังยังยัง
ยัง
อุ้ยสีสันแบบสดใสอ่ะ
เครียดว่ะหล่อแน่
เออว่ะ ตายห่าแล้ว
เครียดอ่ะเออเครียด
ลบจับด้วยนะ
มีคนร้องไห้แน่เลยว่ะ มาเริ่ม
จะถอดเสื้อนะ Jimin
ยังไม่ถึงไหนเลย
คุยสัน
หงายหลังแน่ โอ้ยพี่เท
โอ้หูยหล่อว่ะ
โอ้
อืม
เพลงดีอ่ะ
อืม
ฟังอยู่สิบปีนะ
ใช่
เอามันก็ดีแล้วไง
ดีแล้ว
อืม
ชอบ feel อ่ะ
ดีว่ะ
เฮ้ยแต่ว่า Jimin compose ด้วยปะ
จริงใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ เหมือนทำท่อน bridge เลย อืมท่อน
โอ้ยมีดีมาก ว้าว
เฮ้ยติดหูเลย มายัง
โอ้โห โอ้โห
หุยโคตรดีอ่ะ
โอ้ยชอบอ่ะ
Oh my god
อุ้ยพ่อแสงแบบได้มากเมื่อกี้
โอ้ยน่ารักโอ้
อุ้ยแจ็คเก็ตหนัง โอ้ย
ไม่ได้ฟังเพลงเลยมึงเลิกคิดก่อน
ใช่แล้วตัวจริงตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงอันนี้ตัวจริง โอ้
โว้เสร็จแล้วไปโคบนะ
อุ้ย หูสีแดง
เสร็จแล้วไปโคบท่านะ
อุ้ยเสียงเสียงดีมากเลยอะ
โอ้ตายละ
โอ้
ไอ้เหี้ยเสื้อนี้
มึงสวยมาก
หล่อมาก
สวย ดอกกระโม
โอ
อุ้ย
้
อุ้ย อุ้ย
สีผมดีมาก
โหโห
โอ้ ยมึง
กระดุมเม็ดสุดท้าย กระดุมเม็ดสุดท้าย
โอ้
โหมาคุมพฤติกรรม Jimin ได้
ดีนะ
ยอดพีระมิดอะมึง
โอ้ยมันจบเร็วจังอ่ะ
ไม่เขาบินได้แล้วเขาไม่อยู่บนยอดเลย
เขาไม่อยู่อยู่บนยอดแล้วเขาบินไปแล้วอะ
จบแล้วอ่ะ
จริง ติดหูเลย
จบแล้วอ่ะ
ดีอะ
ไวจัง
รู้สึกยังไงกันบ้าง
เอ้ยเอาความรู้สึกเหรอ
รู้สึกว่า MV หล่อ
ขิด ขิดค่ะ
รู้สึกว่า หัวมาก
รู้สึกขิด
ดี
ไม่ไหว
รู้สึกดี
ตายไปเลย
รู้สึกว่าเพลงติดหู
มาก
แค่ฟังแค่ฟังแบบ
เพลงสามนาทีเองอ่ะ
แค่ฟังแค่แบบ teaser อะก็รู้สึกว่าเออ
ติด
ร้องได้แล้ว
ดี
ใช่
ใช่
Yeah you got that
วายแม่
wow yeah
แค่นี้ละร้องได้แล้ว เออ ก็ประมาณนี้
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
โอเค
พูดพูด
เออ
เอออยากพูดอยากพูด
คือ ไม่คือรู้สึกว่าตั้งแต่แบบตั้งแต่ 2013 ใช่ปะโตโตขึ้นมาเยอะมากเอาจริงๆโตขึ้นมาเยอะมาก จากตอนที่เป็น Baby Fat ใช่ปะมี TAEYANG เป็นไอดอล
ไอดอล
อันนี้คือพูดถึงบ่อยมาก แล้วก็ตอนเนี้ยก็ได้มาเป็นได้มา feat กันแล้วเออมันก็แบบภูมิใจมาก
โอ้โห
จริงเราคิดว่า Jimin น่าจะแบบ
เออ
จริงจังมาก
ในใจนี่จะแบบเออ คงจะแบบว่า
อยากดูเบื้องหลัง
จริง
อยากดูเบื้องหลังมาก
มือสั่น
เออ อยากดูเบื้องหลังมากแบบ
มือสั่นเลยเพราะว่าเพราะว่า TAEYANG TAEYANG เป็นไอดอลของ Jimin ใช่ปะอืม
ใช่
ดีมาก
เมียในเมียในฮาจิมา
ดีมากดีมากดีมาก
ไปดูต่อดูอีกรอบ
ถามจริง
เอาคัดดิคัด
อุ้ยหุยหรอวะ
นี่
อืม